แม่น้ำหมันเป็นแม่น้ำสายเล็กๆที่มีต้นกำเนิดมาจากอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ไหลลงมาหล่อเลี้ยงผู้คนริมฝั่งแม่น้ำ รวมไปถึงคนในอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะสำหรับคนด่านซ้ายมองว่าแม่น้ำหมันเป็นแหล่งทรัพยากรทางอาหารที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยกุ้งหอยปูปลาและพืชผัก โดยเฉพาะหน่อไม้ซึ่งเป็นพืชที่ขึ้นอยู่บริเวณริมน้ำค่ะ แต่หลังมีการขุดลอกแม่น้ำหมันก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นผู้ผลิตอิสระภาคพลเมืองทีมไทยเลย คุณพลรวัฒน์ ดวงเข็ม จะพาเราไปติดตามเรื่องนี้ค่ะ
ระยะทาง หกสิบหก กิโลเมตร ที่มีต้นกำเนิดบนภูลำโล ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า และไหลไปบรรจบกันกับแม่น้ำเหือง ที่บ้านปากหมัน ก่อนสิไหลไปโฮมกันกับแม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย นี่คือความยาวของแม่น้ำสายน้อยๆ แต่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของพี่น้องทางอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ซึ่งเป็นแหล่งทำมาหากินที่อุดมสมบูรณ์หล่อเลี้ยงพี่น้องในลุ่มน้ำแห่งนี้มาแต่หลายฟ้าหลายปีแล้ว นี่คือแม่น้ำหมันครับ ในน้ำมีปลา ริมฝั่งมีหน่อไม้ที่ได้ความชุ่มชื้นจากแม่น้ำหมัน พี่น้องที่อยู่ในลุ่มน้ำแห่งนี้เพิ่นบอกว่า เว้าเรื่องแนวอยู่แนวกินแล้ว บ่อืดบ่อยากเด้ล่ะครับ
ครับแต่ก่อนแม่น้ำมันครับมีความสำคัญกับหมู่บ้านครับคือใช้อุปโภคบริโภคเลยครับ เพราะว่าสิไปลงอาบ เนาะแต่ก่อนอาบน้ำโอ้สมัยเป็นเด็กน้อยสนุกครับ
ไปอาบน้ำหมัน
อ่าไปอาบน้ำมันไปไปเป็นกลุ่มเนาะผู้หญิงก็เอาผ้าถุงไปไปตีโป่งอย่างเงี้ย
ตีโป่งลอยเล่นอยู่ในน้ำจั่งซี้
เล่น อ่าเล่นเล่นกันสนุกกอไผ่ครับแทบอีบ่มีช่องลงเลยครับมันอีติดกัน
เออก็คือสิเรียงกันไปเลยในสองฝั่งแม่น้ำหมันนี่กอไผ่เป็น
เรียงกัน ครับ ครับ
หลาย
ครับหลายครับกัน ที่อีกินหน่อไม้นะครับมันบ่ได้ห่วงกันนี่ครับแม้แต่เอาไปขายก็ได้ นะครับเพื่อขยันก็มาเลยครับเอา กระบุงกระตากระทองมามาเลาะซับซับซับใส่
ในขณะที่ผมย่างเลาะเบิ่งความเปลี่ยนแปลงในลำน้ำหมัน ผมก็ได้พ้อกับสุดยอดนักค้นหา นี่คือพ่อวิเชียรครับ เห็นกำลังกลมๆเงยๆบัดใดแท้
มันสิเกิดเอง
เรากำลังหาหน่อไม้ตัวล่ะครับ
หน่อหนึ่งมันสิมีจักหน่อ
พ่อวิเชียรบอกว่า แต่ก่อนหน่อไม้มีหลายกว่านี้ แต่พอซุมื้อนี้มีการขุดลอกแม่น้ำหมันใหม่ กอไผ่ก็ถูกขุดทิ้งเบิด ที่หลงเหลือก็แค่เล็กน้อยเท่านั้น
โอ้แม่ก็บ่เหลือบ่ยังแล้วเนาะ
บ่หยัง
นี่คือนอครับ
ครับ
นี่คือนอ
ครับ
<laughs> หน่อไม้
หน่อไม้
หน่อไม้ หากินได้น้ำริมน้ำมัน
อืม
หน่อสมบูรณ์ดีขนาดนะครับ
ครับทำบุญ
โอ้แกง
ของก็ดี
เขาทาเลยเด่น โอ้ หนอบักใหญ่เลยเพียเพีย
ตั้งแต่พุ่นมาเลยแล้วว่าแถวลงมันที่สุดเลยนะน้ำมันนะ
เหี่ยงกันใส่ลายเล่นวะครับ
ครับ
ซูมื้อนี้
โอ้ยคือมือนี้แมคโครนี้มาลง แมคโครล็อกของเอาขึ้นเบิดอ่ะเนี่ย
อืมก็ อันที่เหลือไว้นี่ก็คือ
เออคือนี่ลังจากแมคโครกลเนี่ย แมคโครกลแล้วมาเสียบไว้ซื้อเนี่ย
โอ้ก็คือตอนขุดนั่นเอาออกไปเลย
ออกเบิดครับ
บ่ให้เหลือ
บ่ให้เรือ
จากสภาพที่เกิดขึ้นกับแม่น้ำหมันและประชาชนที่มีพื้นที่อาศัยอยู่ในเขตลุ่มน้ำได้พบพ้อนี่คงเป็นจุดเริ่มต้นของเวทีพูดคุยหาทางออกระหว่างคนต้นน้ำกลางน้ำและกับปลายน้ำ ที่จะต้องหันมาเว้าจาหาทางแก้ไขและป้องกันเส้นเลือดใหญ่ของชุมชนไว้ให้ได้ ความร่วมมือของคนในลุ่มน้ำคือสิ่งที่สำคัญที่จะซอยให้เส้นเลือดใหญ่แห่งนี้ สามารถหล่อเลี้ยงชีวิตได้อย่างยั่งยืน
คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามวิถีของคนด่านซ้ายที่ผูกพันและเชื่อมโยงกับแม่น้ำหมันได้ต่อในรายการอยู่ดีมีแฮงเช้านี้ตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งค่ะ ส่วนท่านใดต้องการสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวกับนักข่าวพลเมือง แบ่งปันมาเช่นเคยผ่าน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช CitizenThaiPBS หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ